สวัสดีครับ ผม Aod Smart นะครับ วันนี้ผมมีภารกิจหรือ challenge มาทำอีกแล้วนะครับ ซึ่งภารกิจของผมในวันนี้ก็คือทำการยิงลบดาวสีแดงนี้นะครับ ในระยะ สิบเจ็ด เมตรด้วยกันนะครับ ด้วยลูก ศูนย์จุดสามศูนย์ กรัมนะครับ ซึ่งความแรงของปืนอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ฟุตนะครับ เมื่อวัดด้วยลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ โอเค ดาวสีแดงนี้นะครับ ก็มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญสองบาทนิดนึงนะครับ ก็ประมาณเหรียญห้าหรือเหรียญสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูนะครับ ซึ่งปืนที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นปืน G&G ตัวเดิมนะครับ ท่อยาว สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิล ความกว้าง หกจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ และตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวปืนที่เราจะทำการทดสอบยิงกันแล้วนะครับ ซึ่งกระสุนที่ผมใช้อย่างที่บอกนะครับ เป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ กรัมนะครับ ของ M-Top นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะยิงสัก สามสิบ นัดนะครับ ดูว่า สามสิบ นัดจะลบดาวสีแดงนั้นออก เอ่อ จากเป้าไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆอาจจะเคยเล่นมาก่อนนะครับ ในเกมตามงานวัดนะครับ อันนั้นเขายิงอยู่ที่ประมาณสัก ห้า เมตรได้นะครับ ยิงให้ลบดาว แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาลองยิงกันในระยะ สิบเจ็ด เมตรนะครับ เอ่อ ขอนับกระสุนก่อนนะครับ สามสิบ นัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ครับ โอเค สามสิบ นัดอยู่ในนี้แล้วนะครับ ทำไมผมต้องนับแล้วก็ เอ่อ นับใส่ speed loader นะครับ ทำไมไม่นับตอนที่ยิงนะครับ เพราะว่าเวลายิงถ้ามัวนับ นัดที่หนึ่ง นัดที่สอง มันจะไม่มีสมาธิในการยิงนะครับ ผมก็เลยนับใส่ speed loader ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการปั๊มลูกลงไปเลยดีกว่านะครับ ข้างในมันมีอยู่นัดหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะค้างไว้ อ่ะ ค้างอยู่นี้นัดหนึ่งนะ นัดนี้ต้องกดลงไป โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทดสอบยิงกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับ และตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบยิงกันเลยดีกว่านะครับ ด้วยกระสุน สามสิบ นัดนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กรัม ความยาวท่อ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลนะครับ ความกว้าง ศูนย์ หกจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ โอเคกระสุนหมดนะครับ เราไปดูว่าเราจะลบดาวออกได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ โอเคครับด้วยกระสุนสามสิบนัดนะครับ เข้าเป้าวงนอก เอ่อเกือบทุกนัดนะครับมีออกประมาณ สามสี่ นัดนะครับ แล้วก็เข้าดาว มัน ไม่ขาดนะครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่า เข้าเป้าเป็นส่วนใหญ่นะครับนี่ ก็ได้สามสิบนัดโอ้ ก็ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มอีกสัก ยี่สิบนัดแล้วกันนะครับเป็นห้าสิบนัดดูว่าดาวทั้งหมดนี้มันจะหายไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปทดลองเพิ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับคราวนี้ผมจะนับตอนยิงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปั๊มลงไปเลยนะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคก็ประมาณนี้น่าจะได้นะครับยี่สิบนัด น่าจะเกินไปด้วยซ้ำเดี๋ยว เรามาทดสอบกันต่อดีกว่านะครับว่า ดาวมันจะหายไปหรือเปล่าครับก็คือถือว่าโดนดาวนะครับ แล้วก็เดินโดนเยอะด้วยนะครับแต่ก็ยังมีออกเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองอีกสักยี่สิบนัดครับดูว่าดาวมันจะหายไปหรือเปล่านะครับเป็นห้าสิบนัดนะครับภารกิจนี้เพิ่มอีกยี่สิบนัด เริ่มยิงนะครับยี่สิบนัด โอเค น่าจะครบครับ ยี่สิบ นัด กระสุนยังพอเหลืออยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าภารกิจไม่สำเร็จเดี๋ยวผมจะยิงให้หมดแม็ก โอเค เราไปดูเลยก่อนนะครับ สิบเจ็ดเมตรนะครับ โอเค ดาวก็ยังอยู่นะครับ ถือว่าเป็นภารกิจที่ยากพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้หมดแม็กเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ก็ดู ห้าสิบ ห้าสิบ นัดนะครับ ว่าได้ประมาณนี้นะ ห้า ก็หายไปเกือบหมดนะครับ ยังเนี่ยตรงนี้ขาดจะหมดเลยนะครับ เนี่ยอีกนิดเดียว กับนี้อีกนิดนึง ข้างบนนี่แหว่งไปหมดแล้ว โอเค ต่อไปยิงกันต่อดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามายิงกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวดวงนั้นมันจะหายไปได้หรือเปล่านะครับ กดเซฟก่อนประมาณสิบนัดได้ไหม ผมไม่ได้นับนะครับ ก็ตีว่าสักหกสิบนัด หกสิบห้านัดแล้วกัน เราไปดูทีนึงครับว่าดาวจะหายไปหรือเปล่า โอเค คราวนี้ถ้าไม่หายไปผมก็จะไม่ยิงเพิ่มแล้วนะครับ เดินเหนื่อยแล้วนะครับ โอ้ต้องใช้กระสุนเกือบเกินร้อยนัด เกินครึ่งร้อยนะครับ กว่าจะพิชิตดาวอันนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดู นี่นะครับ ก็มีเหลืออยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่าว่า เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะ ว่าตรงไหนที่มันยังเหลืออยู่นะครับ บอกเลยว่ากลุ่มกระสุนอันนี้เล็กกว่ากำหมัดอีกนะครับ ก็เป้าเพจบีกันทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ผมจะวัดให้ยังไงดี ก็ถือว่าไม่ใหญ่ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ยิงมือใหญ่กว่ามือสองเท่า เล็กกว่ามือสองเท่าอะครับ แต่มาดูครับว่าดาวอยู่ยังไง นี่นะครับ ดาวเนี่ย ตรงนี้เกือบขาดแล้วนะครับ นี่ เกือบหายไปละ ผมยิงเกือบหกสิบนัดเลยนะครับ หกสิบกว่านัดเลยนะครับ นี่ถึงจะหาย แต่ก็ยังบอกว่าสิบเจ็ดเมตร มองดาวแทบไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่ใช้กล้องซูมนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อีกนิดนึงเกือบสำเร็จนะครับ ก็ผมว่าถ้าเพิ่มสักสิบนัดก็น่าจะหมด โอเค ก็แต่ว่ากลุ่มนี่โบเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นี่กลุ่ม ออกวงนี้ไม่แค่ไม่กี่นัดนะครับ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปทดลองแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ และถ้าไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปมันจะแจ้งเตือนให้ได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ